สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้พบกับช่อง Big Shell นะครับ รายการหิวกลางดึก อี พี ที่ห้านะครับ วันนี้จะมาผัดกะเพราไก่ป๊อปกันนะครับ เอาข้าวลงไปคลุกด้วยนะครับ วันนี้ หลังจากทอดไก่เสร็จก็เอาไก่ขึ้นไปพักสักแป๊บหนึ่งนะครับ ทอดไส้กรอกกันต่อเลยครับ ต่อมาตำพริกกับกระเทียมเลยครับ ตำไม่ต้องละเอียดมากนะครับ หลังจากตำเสร็จใส่พริกกับกระเทียมลงไปในกระทะเลยครับ จากนั้นใส่ไก่ที่เตรียมไว้ครับ แล้วก็ตามด้วยใบกะเพราเลยครับ สดๆจากที่บ้าน หลังจากนั้นคลุกให้เข้ากันเลยครับ ผัดให้เข้ากันเลยครับ หลังจากนั้นใส่ข้าวลงไปผัดได้เลยครับ เตรียมจัดขึ้นจานได้เลยครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อี พี หน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ